ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านแล้วก็กำลังอยู่กับบ้าวมีที่ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม อืม พี่น้องว่าเป็นเฮ็ดอีหยังนั่นถ้าคนถ้า น่าจะมีแต่คนภาคอีสานเนาะครับเนาะที่สิฮู้วิธีทางการทักษะการหาอยากหากินแนวนี้ซึ่ง มันน่าทึ่งน่าเหลียเสียแบบอึ้งทึ่งเสียวพี่น้องผม มาเบิ่งกันว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังคุณพ่อเฮ็ดอีหยังครับคนขี้ไก่เดียนไปใส่เบ็ดบ่
โอ้ยหาแมงจีซอน
หาแมงจีซ้อนพี่น้องผมเป็นการเรียกร้องมาตั้งแต่ปีกายนี่ เรียกร้องมาหลายเหลือเกินว่าอยากเบิ่งอ่าการเปิดเสียงไรแมงซ้อนบ้ามีว่าเอาให้สุดก็เปิดเสียงก็ได้พี่น้อง นี่แหละครับเพิ่นสิก้นขี้ดิน อ้อมเป็นวงกลมไว้บาดเพิ่นสิยำยำให้แมงจีซ้อนมันขึ้นมาจากอ่า จากขี้ดินซึ่งอ่าทักษะแบบนี้ว่ามีเคยใส่สมัยอยู่กับคุณพ่อคุณพ่อเพิ่นบ่ทันเสียเนาะครับเนาะเป็นเด็กหน่อยนั่นเห็นบ่พี่น้องนั่น จับเอาเหรอพอมีตัวปุ๊บมันก็ขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวใส่คุณพ่อแมงจีซ้อนเป็นแนวใด
นี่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 ครับ
นี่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 พี่น้อง
เออ
นี่แมงจีซ้อนเป็นแนวนี้
ครับครับ
อืมโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวคันมันขึ้นอีกบ้ามีสีผ้าเบิ้ง เห็นเต็มเต็ม ใส่ของไว้เดี๋ยวเขาจังเบิ้งในของก็ได้พี่น้องเดี๋ยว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  บ้า ก็เฮาก็สามารถสืบทอดไปต่อลูกต่อหลานได้เด้เห็นบ่พี่น้องลูกสาวเนาะครับเนาะ ครับมาเฮ็ดน้ำพอบานอันความหูแบบนี้ก็สิติดตัวไปเกินตายแล้วพี่น้องบานพอเฮ็ดเป็นแล้ว มันจำเอาทีเดียวทอนละพี่น้องผมอันมูนี่
อาชีพติดตัวไปนำ
ครับการหาอยากหากินไปอยู่ไสก็บ่ตายพี่น้องขอได้มีเสียงไม่กี่ซ้อนมาฟังว่าอีปึ๊บ คันบ่เปิดไฟหลอกก็มาก้นเอาแนวนี่ส่วนคุณพ่อเพิ่นว่าแบบนี้นี่ นี่นี่ตัวนึงนี่โอ้ยปู
ปู
อืม
ปูก็เอา
เพิ่นบอกว่า แนวนี้นี่มันได้บรรยากาศกลัวมันขัวแซ่บกลัวว่าซั่นพี่น้องเปิดเสียงน่ะมันขวางตายโพดเพิ่นว่า นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ามีจับเพิ่นเบิ่งนี่พี่น้องผม เห็นบ่ครับ แมงซ้อนเฮา ขึ้นมาอีกบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยืน
บ้าวมีมาอ้อยหนูพอดีมันเป็นไม้ มันเป็นทำเลทองของบ้าวมีมองนี้นะ นั่นดิตัวหนึ่ง เดี๋ยวนี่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 ตาดีคือยังนี่ตัวบ้าวมีนี่เห็น้ว่าพี่น้องนี่
โอ ตาดีจ้ะ
ครับผมเอาไปใส่ล่ะ
เอ้า เดี๋ยวสิเด้
นี่พี่น้องผม ได้การเอาลงของไป
ทอด
ม่วนเลยมัน มันเป็นความรู้สึกดีๆที่เราควรเก็บแล้วก็ อนุรักษ์ไว้นั่นล่ะบ้ามีว่าวิธีแนวนี้คือมันสิบ่ดับ อีหยังก็สร้างที่เฮาเฮ็ดหากินแล้วปีหน้าเฮาหากินได้อีกเนาะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ย่อมดีเบิดนั่นล่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้หากินผู้เดียวผู้อื่นกินนำบรรยากาศทุ่งนางัวควายหลายพี่น้องผม นี่บาทมันเป็นแม่อาครับพี่น้องผมสวัสดีครับกับบ่าวมีเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมปกติอยู่น้ำค่ำน้ำบ่บกแนวนี้หลายเด้จีซอน ปีนี้มันเป็นจังไดมันคือหาอยากหากินยากแต่ของหมู่นี่แต่ว่าหนูนี่พอได้คู่ปีอยู่ครับบ้ามีจัดให้ได้คู่ปีอยู่จริงๆมาอ้อยหนูแต่ว่าโอกาสดีๆมาพอแนวนี้บ้ามีก็บ่ยอมพลาดไม้แนวนี้ล่ะนี่ บ่เย็นนี่ได้อ้อยไปสองกองเพราะว่ามองมองอ่าน้องลานั่งอยู่นี่คือ เพิ่นเอางัวมาลามแล้วงัวมันอ่ากินปกติหนูตัวหนึงอยู่นี่หนูเท้า ทอยอ่าขอแขนเฮา คันครัวก็พอดีอิ่ม ที่นี่เนี่ย งัวมันก็อยากก็กินคือกันกับเฮาก็เลยอ้อยไปสองกองมองนี่บาดอ้อยเหาะนี่ละว่ามีการันตีว่าได้ได้ตัวแน่นอนคันที่ไปยังสั้นก็ต้องย่างหนีไปนี่ย่างไปนำงาไม้แล้วก็ไปสั้นโวอยู่หันซึ่ง หนูมันแตกตื่นได้ ก็เลยใส่วิธีลอยมันมานี่ดีกว่าพี่น้องสองกองอ้อยเหาะนี่ละถ้าเบิ่งมีสองตัว ก็สิได้เมื่อใดนั่นก็ถ้าตามเป็นซีรีส์เอาเนาะพี่น้องเนาะ อัน ให้เลยสำคัญแน่นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับเนี่ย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  นี่พี่น้อง กลมามันมันก็สิขึ้นน้ำก้นเรื่อยๆบ่ครับคันมี
ขึ้นน้ำก้นเรื่อยๆครับ
อืม
นำไปน้ำ
อ๋อ ยำไปน้ำตะเกาโอ้ยสมัยเด็กหน่อยมันพันหลายเนาะพ่อเนาะ
เออแม่นครับ
คันก้นไว้แนวนี่ซ้ำนี่เด้นี่เมืองซ้ำนี่ยำเอานี่เป็นขวางหุ่นเด้
แม่น
บ่ได้มาก้นโดนปานนี้
มันก็เบิดแน่แล้วละเมื่อ มันเบิดน้ำอ้อยน้ำ เสียง
แม่นบ่ครับ มันเสียงอ่ะจริงๆแล้ว
ขึ้นละสองสามถังสี
ครับมันมันมีผลบ่คุณพ่อว่า
เบิดเกลี้ยง
คันเฮาเปิดเสียง คันเฮาเปิดไฟล้อนี่โอกาส
เบิดดับ
บ่ว่าอีหยังแม่นบ่ครับ กรณีหนูนี่คันคันเปิดเสียง คัน คันสันตอกเปิดเสียงหรือว่าใส่อ่าบ่วงเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดลงจริงๆของนี่ก็ทำมาหากินเฮาบ่สามารถที่ว่าผู้ใดได้หรอกคุณพ่อเพราะว่าการหาอยากหากินมันก็พัฒนาขึ้นเนาะครับเนาะปฏิว่าเออสายสายหากินหาอ่าเพื่อเลี้ยงชีพเพิ่นเป็นการจำหน่ายมันก็สิ มันก็สิบ่ถือบ่ต้องนะครับเนาะก็เลยว่าใส่อ่าทักษะไผมันซะ ส่วนคุณพ่อเพิ่นก็บอกว่าขออนุรักษ์วิถีทางการ หาอยากหากินแนวนี้ว่าเอาไว้ให้ลูกให้หลานให้พี่น้องได้เบิ่งกันก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและก็น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งพี่น้องผม ครับ ส่วนการ ที่เฮาเปิดเสียงก็เป็นยุคใหม่ๆเทคโนโลยีมันมาเนาะพี่น้องเนาะเทคโนโลยีมันมาบ่ว่าสิเป็นโทรศัพท์ การสื่อสารต่างๆน่ะมันเฮ็ดได้ทั่วโลกแล้วว่าที่นี่ก็มันก็พัฒนาขึ้นคนเฮาก็เก่งเท่าทันสัตว์แต่ว่าสัตว์น่ะมันบ่ได้เก่งเท่าทันคน มันก็เลยกลายเป็นเหยื่อเหยื่อในที่นี้ก็หมายถึงว่าทุกคนก็เอาไปเลี้ยงชีพแหละครับบ่าวมีบ่ได้ว่าให้กันเด้อครับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กระทบกระเทียบเบียดบังผู้ใดแต่บ่าวมีก็ยังหาสั้นโว้คู่มืออยู่หนูพี่น้องผมมันก็เป็นจังซั่นล่ะครับคันหลุดปากอันใดที่มันบ่สวยบ่งามไปบ่าวมีขออภัย ครับจากใจจริงนะครับ ทุกวิถีชีวิต ก็ย่อมมีทางออกของมันแล้วก็ย่อมมีวิธีทางการหาอยากหากินเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวแต่ละคนบ่คือกันเพราะฉะนั้นเฮาว่าให้กันบ่ได้ก็เข้าใจอยู่ครับ ส่วนคุณพ่อนี่บ่าวมีคันมีโล่คันบ่าวมีเป็นผู้สำคัญของประเทศเด้อบ่าวมีสิฟ้าวนั่งเชียงบินเอาโล่มาให้เราเลย ครับแบบนี้น่าชื่นชมพี่น้อง นี่เด้ นี่ครับเห็นเห็นเลยนี่นี่นี่มันมันหมุดจังไดคุณพ่อให้มันหมุดเบิ่งเนาะ
นี่แหละเออ
นี่นี่นี่มันไต่เห็นบ่นี่หมุดไป ติดลิดติดลิดไป
หาเห็นบ่หรือเปล่า
เห็นคุณพ่อนี่นั่นนั่นนั่น นั่นเห็นบ่ นี่พี่น้อง จ่อจ่อเห็นเห็นเลยนี่ โอ้ยจักเหลียวว่ามีว่ามันว่าขุดแล้วสิยำแล้วมันปกติถ้าบ้ามีน้อยๆบ่ เนี่ยก้นไว้เป็นเบื้องแนวนี้แม่นบ่ครับนี่เอา เท้าย่ำย่ำนี่มันสิ มันสิโอ้ยโผล่ขึ้นมาเป็นคุพี่น้องบ่ได้เว้าเล่น บ่ได้ใส่อันเสียงบ่ได้ใส่อิหยังยากเลย อันนี้คุณพ่อเราต้องก้นคันมันมีน้ำปึ๊บมันย่านน้ำแม่นบ่ล่ะครับ มันก็ลอยขึ้นมาแมงซ้อน แปลกเนาะแมงอันนี้แต่กี้คนก็บ่ค่อยอยากที่หาทีเดียวเพิ่นก็เซากินเนาะพ่อเนาะมันบ่แซ่บ คันเว้าตามหลักแล้วว่าขี้ก็หลายแต่คู่มื้อนี้ เป็นคาเบิด ครับ เอาเบิ่งกันไปเรื่อยๆพี่น้องผมบ่ทันเบื่อทันนายกัน นี่นี่นี่เดี๋ยวบ่าวมีเป็นผู้เอาให้ก็ได้คุณพ่อเป็นผู้คน ใส่ใส่
หายเหรอ
หายแล้วมันตรงคันถึงน้ำยังไงมันก็ลอยขึ้นมาพ่อ
เนี่ย
อืมถึงน้ำยังไงมันเดี๋ยวมันก็โม่ขึ้นมาใจเย็นๆพี่น้องถ้าเบิ่งรุ่นน้ำกัน แม่นบ่ว่าหั่น บ้า บ้า
เฮ้ยล่ะคือมีแท้ เบิ่งอีกกัน ปุดลุด
ปุลุด ปุดลุด <laughs> บ่ปุดลุดบ่ปุดลุดพอเอ้ยเอาเอาเอา
โอ้ปุดลุดดำ
โอ้ยนี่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 
เฮ้ยล่ะ
นี่เด้อีหยังหยุดหยุดอยู่นี่อีหยังหยุดหยุดอยู่นี่พี่น้องนี่นี่นี่เอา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 ออกมาเอามันออกมานั่นน่ะบ่รอดบ่รอด
แม่นล่ะเพิ่นล่ะ
อ่ามันสิรอดตาคนไปใส่เดี๋ยวนี้ คันถึงน้ำเพิ่นนี่สิ เอาเอาแขวทางหน้าสองอันนี้ดัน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 ออกมาพี่น้องผมเบิ่ง
เลือกออกเลยแหละ
แม่นน่ารักน่าชังพี่น้องผม โอ้ยน่าชื่นชมพี่น้องเพิ่นอีหยังที่บ้ามีโชคดีได้พาพี่พาน้องมาพอเนาะครับเนาะน้องหลาเพิ่นก็หาคือกันพ่อพามาหาก็หาอยากหากินแสดงว่า คุณพ่ออบรมสั่งสอนมาดีมากๆขอชื่นชมเด้อครับเด้อ บ่ได้ย่านลำบากลำบนหยังเลย ปูบ่เอาบ่ เอออยู่มองมือนั่นแหล้วหั่นเออนี่ปูพี่น้อง เอาขอบคุณทุกไหลทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยพี่น้องผมผิดพลาดประการใดครับบ่ว่าสิเป็นคำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปบ้ามีขอโทษขออภัยพี่น้องผม เฮาพุ่นนั่น ครับพอกันคลิปหน้าครับว่าพอสิ่งดีๆแนวนี้ก็อดบ่ได้ดอกที่สิอ่าให้พี่น้องได้เบิ่งกัน มาอ้อยหนูได้โชคดีมาพอพี่น้องผมกะว่ามีกะวิธีทางการของบ้ามีกะนี่แหละครับหาหนูให้พี่น้องได้เบิ่งกันได้กะเอาไปอยากไปกินพี่น้องมา อยากขัวอยากได้ก็เอาไปสู้เพิ่น ส่วนเพิ่นสิเอิ้นเฮาไปกินกับพายพายของเขาไปก็มีความสุขแล้วพี่น้องผมนี่แหละบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไปเบิ่งพอเราได้หน่อยได้หลายส่ำใดก็ได้ ครับผม ผู้ลงคนก็สงสัยดิก้นอีหยังก้นขี้ไก่เดียนคือที่มาก้นข้าน้ำผู้ลงคนบ่ฮู้อีหลีเด้แนวนี้ อ่า ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้ยขอจับอีกจักตัวนี้เด้อบาดนี่เดี๋ยวพี่น้องมันต้องมีแน่นอนละน้ำมูนี่คือมีเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเราดูก่อน
มันก็มีห่างๆ
มันห่างๆ กับว่ามันสิคือเก่าเนาะก้นไปกับ ไหลเละๆออกมาทีละห้าตัวสิบตัวพุ่นเด้ครับมันบ่ธรรมดาเด้ตะกี้
จับน้ำบ่ทันพุ่นแล้วเร็ว
ครับ
มันเร็วคือหยังเสือกยังซ้อน นี่ตัวนึง
อืมเอา พอเราอยากให้จับให้พี่น้องได้เบิ่งกันใจเย็นๆครับอยู่ใส่เดี๋ยวมันต้องโผล่ขึ้นมาพี่น้อง
นี่ ที่ไหนเนี่ย
ง่ายนี่บ่
เนี่ย
ใส่พี่น้อง
นี่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวจับสองตัวซ้อนๆนี่นี่พี่น้องนี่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  นี่ นี่ มันลอยน้ำกับบ่รอดนั่น เอาใส่อีกตัวหนึงอยู่ใส่คือว่าอยู่นี่
เอาไปหั่น พอหูมันหรอพี่
ว่าเป็นหยัง ดึกมันพอบ่รอด เอา มาเบิ่งบาด ได้หน่อยได้หลายซ้ำใด
เอาใส่ดินไปเด้
เอาโอ้ต้องมีขี้ดินครับขั้นสันมันไอ้นี่ไหมพี่น้อง
ตาย
มันตายว่าสั่นเอาขอบคุณครับสวัสดีครับสวยๆงามๆพี่น้องผมเป็นภาพที่สวยงามเป็นอย่างยิ่ง
มีอาหารให้กินพร้อมขี้หัวแห้ง
ขี่งัวแหงพร้อมพูดนะ โอ้ยสุดยอดครับผม